ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อาหรับเอมิเรตส์เป็นประเทศคู่ค้าที่ไทยส่งออกสินค้าเป็นอันดับ ยี่สิบเอ็ด ด้วยมูลค่าการส่งออกกว่า สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากโอกาสขนาดของประชากรมากกว่า เก้า ล้านคน ที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวกว่า สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศกว่า แปดแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีอัตราการเติบโตของ จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลาม ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวมากกว่า สิบห้า ล้านคน ส่งผลให้มีการนำเข้าอาหารเพื่อบริโภคภายในประเทศ และส่งออกต่อยังต่างประเทศ ห้า อุตสาหกรรมที่ เอส เอ็ม อี ไทยมีศักยภาพในการส่งออกไปยังอาหรับเอมิเรตส์ได้แก่ หนึ่ง ยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ไทยส่งออกอะไหล่ไปยัง UAE ด้วยมูลค่ากว่า สามพันสี่ร้อย ล้านบาท ที่น่าสนใจคือ ไทยยังมีอุตสาหกรรมรองรับ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่แท้ อะไหล่ทดแทนและอะไหล่เทียม โดยสามารถจำหน่ายในรูปแบบ โอ อี เอ็ม กับผู้ผลิตแบรนด์รถยนต์ชั้นนำ รวมถึงผู้จำหน่ายรถยนต์มือสอง การส่งออกอะไหล่และอุปกรณ์รถยนต์จะต้องมีใบรับรองมาตรฐาน อี ซี เอ เอส ที่ผ่านการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้า สอง วัสดุก่อสร้างประเภทแผ่นไม้เทียม ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยส่งออกไฟเบอร์บอร์ดเป็นอันดับหนึ่งด้วยมูลค่าส่งออกกว่า หกพันห้าร้อย ล้านบาท การเติบโตอย่างรวดเร็วของภาคอสังหาริมทรัพย์และการขยายเมือง ส่งผลให้มีการนำเข้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและตกแต่งที่อยู่อาศัยจากไทย โดยเฉพาะแผ่นไม้เทียม ไฟเบอร์บอร์ด ประเภท เอ็ม ดี เอฟ และ เอช ดี เอฟ การส่งออกจะต้องได้รับมาตรฐานการผลิตจากป่าปลูก เอฟ เอส ซี และ พี อี เอฟ ซี ที่สำคัญจะต้องได้รับมาตรฐานการวัดค่าฟอร์มาลดีไฮด์สำหรับ เอ็ม ดี เอฟ คือ อี หนึ่ง และ อี สอง และขอการรับรองมาตรฐาน อี ซี เอ เอส สาม อาหารแปรรูป เนื่องจากมีภูมิประเทศที่ไม่เอื้อต่อการเพาะปลูก ส่วนใหญ่อาหารจะพึ่งพาจากการนำเข้า สินค้าที่น่าสนใจได้แก่ ปลากระป๋อง ผัก ผลไม้สดและแปรรูป ซอส และเครื่องปรุงรส เพื่อเป็นทางเลือกในการบริโภคที่ได้รับมาตรฐานฮาลาล การส่งออกอาหารแปรรูปจะต้องผ่านการรับรองผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาล จากหน่วยงาน ซี ไอ ซี โอ ที บางสินค้าจะต้องผ่านการรับรองภายใต้มาตรฐาน UAE ที่เรียกว่า อี ซี เอ เอส และต้องได้รับเครื่องหมายมาตรฐาน อี คิว เอ็ม สี่ อัญมณีและเครื่องประดับ จากความต้องการอัญมณีและเครื่องประดับสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก ในแต่ละปีมีความต้องการสูงกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกทั้งมีตลาดซื้อขายทองคำปลอดภาษี ที่สามารถดึงดูดชาวอาหรับและนักท่องเที่ยวต่างชาติ สินค้านำเข้าหลักได้แก่ ทองคำ เพชร และอัญมณีสังเคราะห์ การส่งออกอัญมณีและเครื่องประดับจะต้องมีเอกสารรับรองจาก จี ไอ ที และหนังสือรับรองการส่งออกเพชรภายใต้กรอบความตกลง Kimberley Process ห้า สิ่งแวดล้อมและพลังงานสะอาด รัฐบาล UAE มีนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานสะอาด และยังสนับสนุนให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนใน Economic Free Zone หนึ่งในธุรกิจที่สนับสนุนคือ เทคโนโลยีด้านพลังงานและพลังงานทางเลือก เอส เอ็ม อี ไทยอาจร่วมธุรกิจกับผู้ประกอบการรายใหญ่ในการรุกสู่อุตสาหกรรมได้ เอส เอ็ม อี Tips ข้อแนะนำในการขยายตลาดสำหรับ เอส เอ็ม อี เบื้องต้น หนึ่ง การคัดกรองสินค้าด้วยมาตรฐาน จี เอส โอ และมาตรฐานฮาลาล ทำให้ UAE เป็นเกตเวย์สู่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศในกลุ่ม เอ็ม อี เอ็น เอ ในการส่งออกต่อ เอส เอ็ม อี ควรศึกษาโอกาสและการขยายตลาด จากการ re-export ไปยังประเทศในกลุ่ม เอ็ม อี เอ็น เอ สอง UAE เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญสำหรับผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทั้งแหล่งเงินทุนจากกองทุนและนักลงทุน รวมถึงมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการขยายตลาดด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม